สวัสดีครับ พบกับ Crypto Trader Thailand นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามี สัญญาณดีๆนะอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่ติดตาม YouTube Channel นะครับ ก็เรามาดูสัญญาณ ตัวล่าสุดนะครับที่เกิดสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นนะครับในระดับ Time Frame สี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ โอเคครับ ตัวที่แอดมินจะพูดก็คือตัว Cardano นะครับ ADA นะครับ โอเคครับ เรามาดูกราฟในระดับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงนี้เราเห็นแล้วว่า จุดที่ เป็นจุดที่ซื้อนะครับ เป็น buy signal ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะอยู่ราวๆ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ณ ตอนนี้ทางสัญญาณที่ดีของ ADA ที่จะฟื้นตัวนะครับ ราคาณปัจจุบันเนี้ย เราอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท นะครับ ราว สามสิบเอ็ด บาท เพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับตัว ADA แล้วเนี่ย ทางแอดมินเลยมองว่า เรามีโอกาสสำหรับ การสิ้นสุดขาลงสำหรับ ADA เดี๋ยวเรามาดู ภาพใหญ่ในระดับ Time Frame Day นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึง ADA เป็นพิเศษนะครับ เป็นการ วิเคราะห์แนวโน้มนะครับ แล้วก็ราคาในระดับที่ เป็นจุดที่ผ่านการ ลง หรือ ผ่าน bottom ไปแล้วนะครับ ซึ่งซึ่งแอดมินมองไว้อย่างนั้นนะครับ สำหรับ ADA เนี่ย โอเค หากเราดูในระดับ Time Frame Day แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจุดบริเวณจุดที่เป็น low นะครับ อยู่ตรงบริเวณเส้นนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ บาท ราวๆ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด นะครับ จุดตรงนี้เป็น low ที่เคยทำไว้ จากนั้นมาเนี่ย ทาง ADA ก็ทำกรอบนะครับ ตรงกรอบบริเวณนี้ซึ่งแอดมินมองว่าเป็นกรอบชุดสะสมของ ADA นะครับ ถ้าใครดูก็ ดูนะครับ ก็จะมองเห็นว่า ในกรอบตรงชุดนี้ราคาจะไม่ไปไหนนะครับ แต่ราคาจะอยู่ นิ่งอยู่กับที่ก็คือไม่ลงแล้วก็ไม่ขึ้นไปเท่าไหร่นะ เป็นไซด์เวย์ในกรอบ นะครับหลังจากผ่าน sideway ในกรอบไปแล้วเนี่ย มีสัญญาณตั้งแต่วันนี้นะครับเกิดสัญญาณที่ ดีเกิดขึ้นก็มีระดับของ เม็ดเงินนะครับไหลเข้ามาทำให้ ราคาของ ADA เนี่ยกลับขึ้นมายืนอยู่ เหนือบริเวณ ยี่สิบแปด บาทได้นะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยราคาเริ่มไต่ระดับขึ้นมาจน มาถึงที่ราวๆสามสิบ บาท นะซึ่งปัจจุบันนี้ที่เราดูกันจะอยู่ที่ราวๆสามสิบเอ็ด บาท เพราะฉะนั้นแนวโน้มของ ADA เนี่ย ต่อไปที่เราจะเจอนะครับเรามองว่า ADA เนี่ย หากฟื้นตัวแล้วแนวถัดไปเนี่ย ก็จะอยู่ราวๆเดี๋ยวแอดมินทำเส้นไว้นะครับ ครับก็จะเป็นกรอบที่ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ ราวๆนี้นะครับ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ น่าจะเป็นจุด แนวต้านถัดไปของ ADA นะครับหากเบรก สามสิบสามจุดห้าศูนย์ ได้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าจะถึง สามสิบเจ็ด หรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับแนวโน้มของ ADA นี่ก็ แอดมินบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าหลังจากที่ จริงๆแล้วเนี่ยทางเทคนิคอลจริงๆแล้วยังไม่มีการซื้ออย่างชัดเจนนะครับแต่แต่สำหรับวันนี้มันเป็นการที่ ราคาเขาผ่านกรอบสะสมแล้วนะครับซึ่งงั้นมินว่าหลังจากผ่านกรอบสะสมขึ้นไปแล้วเนี่ย น่าจะมีการทำราคาขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะครับ บริเวณที่คาดหวังก็อยู่ที่ สามสิบสาม บาท นะราวๆสามสิบสาม บาทหากเบรก สามสิบสาม บาทได้เนี่ยเราก็ไปรุ้น ตรงบริเวณ สามสิบเจ็ด บาทอีกทีหนึ่งเลยนะครับสำหรับ ADA ครับ ก็เดี๋ยวเราติดตาม กันเป็นใน ระดับ Time Frame Day นะครับซึ่งจะชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่ง สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเกิดอย่างที่แอดมินบอกไว้นะครับว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเกิด การซื้อมาแล้วนะครับก็เกิดสัญญาณ Buy Signal เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเรารอในระดับ Time Frame Day อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Buy Signal จะเกิดขึ้น ตอนไหนนะครับ Buy Signal เกิดขึ้นแล้วเนี่ยแอดมินมองว่าการหยุดลงของ ADA ก็จะ หมดไปเช่นกันนะครับจะทำให้ ADA เนี่ยกลับมาสู่ การกลับตัวซึ่งพร้อมเป็นขาขึ้นอีกหนึ่งรอบจะต้องติดตาม สัญญาณในระดับ Time Frame Day อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเพราะเพราะเหรียญ ADA เนี่ยมันมีความพิเศษตรง เวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นทีเดียวค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ หากเราทำตามสัญญาณนะครับบริเวณนี้ก็ จุดที่เป็นขาขึ้นของเขานะครับ ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบนี้ รอบที่ผ่านมานะครับ จากนั้นก็ ADA นี่จากที่ ผ่านจุดที่สูงสุดเป็น all time high ลงมาแล้วเนี่ยก็ไม่มี การซื้อเลยนะครับ แต่หากเราติดตามตรงสัญญาณ buy signal ตรง สอง จุดเนี้ย เป็นสัญญาณที่เป็น false break นะครับ ก็คือมันไม่ขึ้นจริงนะครับ เนื่องจาก หากเราดู indicator ตัวอื่นประกอบแล้วเนี่ย